สวัสดีครับผู้ติดตามรับชม ช่อง YouTube เป็ดไข่ ซีพีซุปเปอร์ นะครับ แต่วันนี้ก็พามาชม การให้อาหารเป็ดในช่วงเย็นนะครับช่วงแดดอ่อนๆนะครับ แดดก็จะไม่ร้อนมากนักนะครับอันนี้เป็นฝูงเป็ดที่ เราขุนกระตุ้นอาหารก่อนที่จะส่ง ให้ลูกค้านะครับก็จะนำมาเลี้ยง นอกโรงเรือนด้วยนะครับเพื่อปรับสภาพนะครับให้ เป็ดเนี่ย คุ้นชินกับทุกสภาวะนะครับไม่ว่าจะเป็น แดดนะครับแดดร้อนนะครับ ฝนเนี่ยอาจจะต้องมี บางช่วงอาจจะต้อง ป้องกันนะครับ ไล่เข้าโรงเรือนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะป่วยได้เหมือนกัน นะครับแต่ปกติแล้วเป็ดเนี่ยก็จะทนนะครับทนฝนอยู่แล้วชอบเล่นน้ำฝนนะครับแต่ว่าที่เรากังวลก็คือเขาจะ ไปกินน้ำที่ไม่สะอาดนะครับหลังจากที่ฝนตกนะครับก็อาจจะ เกรงว่าจะ มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ ในการให้อาหารนะครับ ในฝูงเป็ดรุ่นนะครับเราจะแบ่งเป็น2มื้อนะครับช่วงเช้า นะครับ1อิ่มนะครับ1อิ่มก็คือให้กินประมาณสัก กะว่า10นาทีให้หมดเกลี้ยงไปเลยนะครับเพราะว่าช่วง ที่เราเลี้ยงนอกโรงเรือนเนี่ยก็กังวลว่าจะมีนกมีอะไรมากินเศษอาหารที่เหลือ นะครับก็จะให้เขากินให้หมดเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็มีน้ำสะอาดเตรียมไว้นะครับให้ น้องเป็ดหลังจากที่กินอาหารเสร็จนะครับ แล้วก็จะให้อีกครั้งหนึ่งในช่วงเย็นก็คือช่วงนี้ประมาณ5โมงเย็นนะครับแดดอ่อนๆนะครับก็ กะว่าให้กิน สังเกตที่กระเพาะก็ได้นะครับก็คือเริ่มเต็มละ ก็คือเราให้อาหารฟูลฟีดนะครับกินเต็มที่ก็สังเกตว่า ถ้าเหลือนิดหน่อยก็แสดงว่าพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ให้อาหารเยอะเกินไปถ้ามันเหลือเยอะเราก็ปรับลดลงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เขาหิวให้อาหารไม่เพียงพอเนี่ยเขาจะร้องนะครับแต่นั้นก็คือ เราก็ต้องเสริมโดยการเทอาหารเพิ่มให้นะครับ เพื่อให้เป็ดสาวของเราเนี่ยสมบูรณ์นะครับแล้วก็ เจริญพันธุ์นะครับไข่เร็วตาม ไข่ตามกำหนดนะครับก็คือตอนนี้เราพยายามที่จะให้เขาไข่ ช่วงประมาณอายุ 20-21 นะครับ21 สัปดาห์ก็ให้หยอดละนะครับเราก็จะได้เร่ง คัดตัวที่สมบูรณ์นะครับส่งให้ลูกค้าก่อน นะครับ ก็ขอฝาก ท่านที่ติดตามรับชมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็จะพยายาม ถ้ามีเวลาก็จะพยายามถ่ายคลิป ที่ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ มาให้รับชม อีกเรื่อยๆนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็การให้อาหาร ในช่วงเย็นก็เรียบร้อยนะครับประมาณไม่ถึง10นาทีนะครับดูเท่าที่ดู ก็เกลี้ยงละนะครับก็จะได้ไป ดูแลแล้วก็ให้อาหารในฝูงต่อๆไปนะครับ ก็ขอบคุณที่ ทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ